ครับกราบสวัสดีครับนะครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ โอเค วันนี้ผมก็จะมีวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์มาให้ทุกท่านได้รับชมและแนะนำว่าให้เก็บสะสมไว้นะครับ คือรุ่นนี้นี่ครับนี่ครับโอเค เดี๋ยวผมให้ดูเลย นี่คือล็อกเก็ตพิมพ์สแตมป์นะครับ ประมาณ3 คูณ 4เซนติเมตรนะครับ นี่นะครับ ปี 2551 แน่นอนครับว่าปี 51 นี้เป็นสุดยอด พุทธาภิเษกแน่นอนครับ ก็มีหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนี่เป็นประธานเลยนะครับ โอเค อย่างที่ผมได้บอกพระเกจิที่ปลุกเสกเมื่อคลิป ก่อนหน้านั้นไปแล้วนะครับ นี่ครับนี่ครับ เป็น ล็อกเก็ตนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมครับ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์หนองตาโล่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับ ปี 2551 คือถ้าใครเจอนี่เก็บได้เลยนะครับ รุ่นนี้ อาจจะพบเห็นยากหน่อยคือสร้างน้อยครับ หลักร้อยครับ หลักร้อย แต่ผมไม่มั่นใจว่ากี่ร้อยองค์นะครับ ด้านหลังนี่ทีเด็ดเลย ด้านหลังจะเป็น ดิน ใต้ฐานหลวงพ่อแล้วก็บวกกับ เป็นว่าน น่าจะเป็นว่านของหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ ที่นำมาบดตำกันไว้แล้วมาแปะในนี้ นี่เป็นจีวรนะครับ และในนี้มีพิเศษอยู่ ถ้าทุกท่าน อาจจะไม่ค่อยรู้นะครับ มีสายสิญจน์นะครับ แล้วก็เทียนชัยปี 2538 ของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ อยู่ในนี้นะครับบรรจุในนี้ทุกองค์นะครับ นี่ครับ สวยครับ อันนี้คือด้านหลัง นี่ครับ ส่วนกล่องจะเป็นแบบนี้เลยครับ กล่องถ้ากล่องจะเป็นแบบอย่างนี้เลยครับ อาจจะใหญ่หน่อยแต่แนะนำครับ จะสร้างโดยมูลนิธิหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ ปี 2551 นะครับ วันที่ 23 ตุลานะครับ สวยสวยสวยครับ สวย นี่ครับ คือถ้าเจอ แนะนำเลยครับ ถ้าเจอแนะนำให้เก็บนะครับ <laughs> ออกองค์ละ500 บาท ออกองค์ละ500 บาท ผมจำได้เลย ผมอยู่ในพิธีจำได้ โอเค วันนี้ก็สวัสดีครับ